สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสุ่มกล่องสุ่มกันอีกแล้วนะครับทุกคน ก่อนหนึ่งขอนอกเรื่องก่อนเลยนะว่าผมจะไม่มาไม้นี้แล้วที่แบบว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในกอสุดขี้แอนะผม อันนั้นขอยกเลิกทำดีกว่า นะเพราะว่าเบื่อแล้วนะผมเห็นผลง่ายๆเลยก็คือผมทำ TikTok ด้วยไงทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok ซึ่ง TikTok เนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะแค่เอาคลิปโพสเนี่ยยอดวิวก็เพียบระเบิดปั๊บแล้วคือมัน ยักษ์ใหญ่แห่งยอดวิวอยู่แล้วไง นะผม ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสดังแหละนะครับทุกคนหลายๆคนที่เขาทำ TikTok มันก็มีโอกาสดัง นะ มันเปรียบเสมือนอาหารหลัก โอเคนะทุกคนมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ ที่เป็นเหตุผลเนี่ย เอาล่ะเรามาสุ่มกล่องสุ่มกันเลยนะทุกคนกล่องสุ่มที่ผมเคยสุ่มเนี่ยที่ผ่านมามันอาจจะเป็นแบบกล่องเล็กๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ช่างมันก็จะแบบพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากล่องสุ่มที่ผมจะมาสุ่ม ครั้งนี้มันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆคือผมแบบว่าชิ้นใหญ่ๆเนี่ยไม่เคยสุ่มเลยนะ แล้วก็ ชิ้นใหญ่ๆที่จะมาสุ่มในคลิปเนี้ยเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็คือมันจะเป็นแบบว่าตัวใหญ่แล้วก็กอดได้เวลานอนมันไม่ใช่พวงกุญแจเหมือนที่ผ่านมานะครับ นั่นแหละแล้วก็ ตอนนี้มันอยู่กับผมนะ มันไม่ได้หนีไปไหนแล้ว นะอยากดูไหมว่าใหญ่พอไหม ใหญ่พอไหมครับทุกคนผมว่าพอนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็น kimmon เวอร์ชัน2นะทุกคนเป็น kimmon 400% เวอร์ชัน2นะผมแต่จริงๆมันมีแบบ 400% เวอร์ชัน1ด้วย แต่แค่ว่าราคามันสูงกว่าผมก็เลยซื้อเวอร์ชัน2แทน แต่เวอร์ชัน2ก็สูงนะเพราะว่าไอ้ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน2ใช่ไหมราคามันประมาณ1,290 แต่ว่านะทุกคนถ้าใครอยากซื้อจากผมเนี่ยผมก็ลดราคาหน่อยนะผมขายให้ 1,800 เลย มันอาจจะแพงแต่อย่างน้อยก็แบบลดราคาแล้ว ตัวอย่างจะมี6สีนะครับ อันนี้จะเป็น secret แต่ secret เนี่ยมั่นใจเลยว่าเป็นสีขาวเพราะว่า เคยดูใน TikTok มาก่อนก็เลยมั่นใจว่ามันเป็นสีขาวล้วนๆเลย เราต้องเปิดจากด้านล่างนะทุกคนเพราะว่า มันไม่ต้องฉีกเหมือนในด้านบนไง นั่นแหละมาเปิดกันเลย ด้านล่างเปิดง่ายกว่า เฮ้ยทุกคน อยากดูไหมว่าน้องเป็นสีไหน เป็นสีที่แบบสวยสุดในมุมมองผมแหละ มันไม่ใช่ secret หรอกแต่มันสวยที่สุดในมุมมองผม นั่นแหละ คือจะบอกว่าน้องเป็นสีรุ้งนะทุกคน ตัวอย่างของน้องจะเป็นแบบ นี้นะ ไอ kimmon เวอร์ชั่น2พวกนี้เนี่ยที่เป็น 400% พวกนี้นะทุกคนก็คือกระต่ายเอาง่ายมันคือกระต่ายอะ น้องกระต่ายที่ผมได้มาเป็นสีรุ้งนะ เนี่ยสีนี้เลย ทุกคนมันบอกเลยนะว่ามันจะดึงออกมาได้ไหมมันไม่ได้ เพราะมันมีเชือกติดอยู่ตรงเนี้ยเราต้อง เอากรรไกรตัดนะ โอ้ออกแล้ว ข้างนี้ด้วย โอ้ สยองแล้วทุกคน โอเค อ่ะเราควักน้องออกมานะ นี่ น้องขนฟูนะทุกคนมันเหมือนแบบขนหมาขนแมวอะไรเงี้ยแต่มันก็ฟูนุ่มอยู่นะ บริเวณหัวน้องจะนุ่มๆนะทุกคนนะบริเวณลำตัวก็มีความนุ่มอยู่ นะผมเนี่ยอันนี้การ์ดของมัน น้องคือแบบตาบ้องแบวมากจมูกก็แบบออกชมพูชมพูอะไรเงี้ย นะผม โอเคคลิปนี้ ก็พอแค่นี้แล้วนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคน ถ้าอยากซื้อจากผมเนี่ยก็ ขายให้ 1,800 บาทนะผม โอเคบ๊ายบายครับขอตัวไปพักผ่อนแล้วนะ